อลังการบ่ อลังการบ่ หมู่เจ้าว่า เห็นบ่ อลังการขนาดใด ให้เบิ่งใจ ถามใจเธอดูเนาะ เด็ดจักหน่อยแหน่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมาเก็บอีก ให้ลาวใหญ่ให้เต็มที่ เดี๋ยวเฮามาเก็บ เอาหน่อยๆ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในสุดเก่า อยู่ในดงเก่า แนมไปทางใดก็มีแต่คะน้าพี่น้องเอ้ย แพท พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้องจ๋า มีแต่คะน้า ป๊าด พี่น้องเอ้ย ย่างกะย่านเหยียบพุ้นน่ะ ข้างหลังแพทพุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า แพทมาเจอดงคะน้า แบบเป็นอีหยังที่มันอลังการงานสร้างที่เฮาบ่เคยพบเคยพ้ออีหลีพี่น้อง ในชีวิตหนึ่งเกิดมาเนี่ยบ่เคยคิดว่าตะของสิได้มาพ้อแบบนี้ เว้าก็เว้าเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป ลุยกันต่อ สิพาเบิ่งไปจนสุดนั่น แล้วก็สิพากลับไปเบิ่งทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ กลับไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งที่เฮาบ่ทันได้ย่างไป เพราะว่าลูกกับแฟนรอจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปลุยกันต่อจ้ะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่ง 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 ป๊าด ติโท บักโม่บักแตง โอ้ย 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 นี่ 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 เบิ่ง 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 ป๊าด มันมีแต่คะน้าทั้งนั้นเลยแหม พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามบ่ งามบ่ ข่อยจัดเต็มไปเลยนะ เอาให้แบตเบิดเลย เอาให้แบตเบิดไปเลย นี่ นี่แม่นเบิดเลยเด้อ นี่ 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 แล้วเทิงๆ พุ้นน่ะ ลาวไปขึ้นอยู่ได้จังใด หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย เนี่ย ป๊าด ติโท บักโม่บักแตง เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ข่อยบ่เคยเห็น ให้ข่อยเว้าอยู่นี่ละเป็น 10 รอบ ข่อยก็สิบ่เบื่อดอก นี่ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ นี่ ป๊าด ติโท เนี่ย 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 อุ้ย เบิ่ง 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 ป๊าด ติโท นี่ อันนี้มีบ่หลายบ่เป็นหยัง เพราะว่าเคยไปพ้อมีแต่เพิ่นตัวนี้ สันอัน เอิ้นหาคะน้าทะเล มาเจอจนได้ มาเจอแจ็คพอตจนได้ เบิ่งติล่ะ เจอแจ็คพอตจนได้ เฮาต้องย่างไปให้มันสุดเนาะพี่น้องเนาะ เดินไปให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่คะน้าทะเล <laughs> เบิ่ง เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง งามบ่คะ งามสุดยอดเลยเนาะ นี่ นี่ เพีย เพีย เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย มีอีกตอหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่ นี่ ถ้าลาวแตกออกมานะ นี่แสดงว่าเพิ่นหลายร้อยปีแล้วล่ะนี่ พุ้นน่ะ เว้าไปแบบคักๆ ลาวสิเกิดหลายปีแล้ว ก็ลาวสิตอใหญ่ขนาดนั้นเนาะ นี่ก็อาจจะเป็นลูกๆ เพิ่นนี่ เพิ่นเม็ดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เดาเอาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าคะน้าทะเลเนี่ย เพิ่นบ่แม่นพืชสงวน แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เก็บ เก็บแบบว่าทะนุถนอมเพิ่น เพราะว่าเพิ่นใช้เวลา ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนานมากกว่าสิได้เป็นต้นใหญ่ๆ มาให้เฮาได้เบิ่งเนาะ ฉะนั้นเราก็เก็บแบบทะนุถนอมเพิ่นแหน่หน่อยนึง อย่าให้มันกระทบฮากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ เว้าฝากไว้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ บอกตะของนี่ล่ะ บ่ได้บอกไผดอก <laughs> เก็บปีแรกอะซัดเต็มคือกัน แต่ในปีต่อๆไปเฮาก็เริ่มฮู้แล้ว เฮาเริ่มเห็นความสวยงามของเพิ่นเนาะ เฮาก็เริ่มเก็บแบบทะนุถนอมจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า แม่นเบิดเลย เนี่ย เนี่ย นี่อีก นี่อีก เห็นบ่ ป๊าดติโท เพีย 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 สุดสวิงลิงโก้ไปเลย สุดสวิงลิงโก้ไปเลย นี่จ้ะ เห็นไหมคะ พี่น้องคะ พี่ อุ้ย เนี่ย อลังการบ่ อลังการบ่ หมู่เจ้าว่า เห็นบ่ อลังการขนาดใด ให้เบิ่งใจ ถามใจเธอดูเนาะ เด็ดจักหน่อยแหน่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมาเก็บอีก ให้ลาวใหญ่ให้เต็มที่ เดี๋ยวเฮามาเก็บ เอาหน่อยๆ ใบมันจั่งบ่ขม ผัดกินแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บหลาย นี่ เฮ็ดราดหน้าก็แซ่บ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กินน้อยๆ ไม่ต้องกินเยอะ กินน้อยๆ แต่กินนานๆ เขาว่าเนาะ นี่เห็นบ่ คุณนะพี่น้อง พี่น้องจ๋า อุ้ย โพดโห บักโม่บักแตง โอ้ แฟนแพทเอิ้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไป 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 ย่า ย่า <laughs> เฮ้ย พี่น้อง เราจนมานำเอิ้นแล้วว่า เมือได้แล้ว มันมืดแล้ว เพราะว่า ลูก ย่า ย่า อย่าวิ่งก๊อต อย่าข้ามมา อย่าข้ามมา สเก็ต ดามังอ่ะ มังอ่ะ มังอ่ะ <laughs> คุณน่ะ คุณน่ะ <laughs> สเก็ต ฮะ พ่อแม่พี่น้อง แพทเมื่อย <laughs> แล้วมาแล้วโทรหาเป็นสิบๆ รอบ แพทบ่รับ บ่แม่นบ่รับ บ่ได้ยิน แพทว่าฉันดีใจแฮง แพทว่า ไม่เกยอะ <laughs> มังอะ เซ็ต จะหาดิซี่ซ่อน แพทว่าฉันบ่เคยพ้อจั่งซี้จักเทื่อ พี่น้อง ถ่ายบ่ทันเบิดเลยนะ ยังบ่ทันได้สุดเด้ ป๊าด Jeg har ikke kun den her vej, se. Det er eller dem der, den lille der. Se, det er dem. ป๊าด พี่น้อง อุ้ย ข่อยบ่อยากเมือพ่อแม่ แล้วว่าลูกมานำได้ลืมไป ขอโทษขออภัย เธอฉันขอโทษเด้อ Undskyld skat. <laughs> เอ้ย กอดเรา <laughs> นี่ละเมียเจ้าเห็นบ่ กลับบ้านเดิกดื่นย้อน Har du set det?
Ja, ja, ja. Ja, så ja.
อ๋อ เราเห็นอยู่แล้ววะ